วันคืนที่เนิ่นนานอาจผ่านชีวิตคน อาจเปลี่ยนใจคนให้เวียนหมุนไป ทำเราจากกันห่างไม่เคยโทษใคร มันเป็นเงื่อนไขของกาลเวลา วันวานของเราแม้มันไม่คืนกลับมา แต่อยากจะบอกให้เธอรู้ว่า ฉันยังห่วงใย ใจก็ยังคิดถึงเธอ เหมือนแต่ก่อนเป็นมาเสมอ แม้ว่าเธอจากฉันไปฉันยังเฝ้าดู และอยากจะรู้ความเป็นไปเพราะว่าฉันรักเธอดังเดิม เธอคงจะได้เจอคนอีกหลาย
ดีครับ วันนี้นะครับเป็นวันที่ 5 พฤษภาคมนะครับ 2568 นะครับ ตอนนี้เป็นวันเกิดนะครับของ คุณภรรยา สุดสวยนะครับ ฤดีบัวหลวงนะครับ หรือว่าครูตานะครับ ก็ ไม่มีอะไรมากครับ วันเกิดของครูตาใช่ไหมครับ ผมก็ ขอให้ครูตานะครับ มีความสุข กับครอบครัวนะครับ มีความสุขกับลูกนะครับ ทั้งสองคนนะครับ ก็มีความสุขกับครอบครัวของเรานะครับ ตอนนี้ เรามีความสุขแล้วนะครับ ก็ขอให้ สมหวังทุกสิ่งอย่างนะครับทำการสิ่งใด สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ มี ชีวิตชีวา มีความสุข ก็ ให้ตั้งใจทำงานนะครับ ให้ขยันทุกๆวันนะครับ ให้มีความรักทุกๆวัน ให้มีความสุขทุกๆวัน และ อย่าทำงานหนักนะครับ เอาเวลาพักผ่อนบ้างนะครับ เอาเวลามา แฮปปี้กับครอบครัวบ้างนะครับ สุขสันต์วันเกิดนะครับ วันที่ 5 พฤษภาคมนะครับ อายุ 48 แล้วนะ ก็ 48 45 ก็มีเรื่องอะไรก็คุยกันนะครับ หนักนิดเบาหน่อยก็อภัยให้กันและกันนะครับ แก่ๆกันแล้วนะครับ แก่ไม่ว่าอ้วนด้วยนะครับ ก็สุดท้ายนี้นะครับ ก็ 6-7 ปีแล้วนะ ที่เรารักกันมานะครับ ขอให้เราสองคนและครอบครัวของเราตอนนี้นะครับ รักกันไปนานๆ มีความสุขกันไปนานๆนะครับ รักนะครับ รักที่สุดนะครับ รักตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้นะครับ รักทุกคนเลยนะครับ สุขสันต์วันเกิดครับ คุณวดีบัวหลวงครับ